Lollipop หลิงหลิง เดล เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต วอริเมด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สปอน
สปอน
สปอนเซอร์
เซอร์
เซอร์
โอ้โหไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเงินเติมน้ำมันมาถึงระยองนะ
มาไม่ถึงนี่ ถูกต้องเลยค่ะ
เรื่องราวกำลังสนุกครับเรื่องนี้
สนุกจริงค่ะ
เข้มข้น
ยังไงเนี่ยขอแวะนิดนึง
ค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยไม่มีเขาไม่มีเราจริง
อือหือ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ lollipop.lingling shop ค่ะ
เขานำเครื่องสำอางและวิตามินเนี่ย
อืม
แบบของแท้จากญี่ปุ่นและเกาหลี 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะสวยจากภายในสู่ภายนอกหรือจากภายนอกเข้าไปภายใน
ค่ะ
ได้หมด
ทำได้หมดเลยครับ
ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเหี่ยวมากเลยพี่ใช่
เหี่ยวใช่ไหม คุณต้องได้นี่เลยครับ
วิตามินซีของ Lollipop ดีมากจ้ะบริง
อะไรอ่ะ
บริงใสเข้าไปเลยฮะใน
ค่ะ
Facebook Instagram
อืม
ใน Line Official IG พิมพ์คำเดียวเลยครับว่า lollipop.lingling ครับผม
ขอขอบคุณเดลคอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลครับ
อยากจะได้คอมพิวเตอร์ดีๆนึกถึง Dell เลยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
จริงค่ะตอนนี้กำลังนึกถึงเลยอืม
ตั้งโต๊ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Dell เนี่ยองค์กรใหญ่ๆเขาใช้กันสังเกตได้เลย
ถูกต้ององค์กรสำนักออฟยังใช้เลย
ใช่เลย On-site service
อ๋อรับประกัน3 ปี
เฮ้ยเยอะมาก
ไปซ่อมให้ถึงบ้านหาซื้อได้เลยที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านคุณเลย
ค่ะ ขอขอบคุณ A ศักดาคมค่ะ
เอศักดาคมประมูลพระเครื่องยุค 4.0 ผมให้
4.0
5.0 แล้วตอนนี้
5.0 เลยเหรอ
กริ๊ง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 เลยทีเดียว
กิ้งกิ้งกิ้งเมื่อวานผมดู
เป็นไง
กิ้ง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 เสียงกิ้งกิ้งมันมากเพราะคนเขาแบบประมูลกันสนุกมาก
เออ
และที่สำคัญนะได้พุทธคุณไปด้วยเขารับประกันพระแท้
ของแท้
ตลอดชีพติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ Facebook หรือที่ YouTube เอศักดาคมครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณไทยประกันชีวิต
จะซื้อประกันสุขภาพทั้งทีทำไงล่ะก็ต้องเลือกที่มันแบบดีครบด้านเช่นบริการ Healthcare Solution นะฮะจากไทยประกันชีวิตที่เพิ่มบริการเสริมพิเศษต่างๆให้
ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางการแพทย์ฟรีทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะเป็นไทยประกันชีวิต Medical Second Opinions บริการที่ให้คำปรึกษาความเห็นที่ 2 โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก
อันนี้ดี
หรือว่าจะเป็นในส่วนของไทยประกันชีวิตเมดิแคร์นะคะบริการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลโดยไม่ต้องจ่ายก่อน
ครับ อันนี้ชอบเลยไม่ชอบใจจะก่อน
ใช่แล้วก็ไทยประกันชีวิต International Claim Solution บริการสินใหม่ในต่างประเทศก็มี
คุณอยู่ต่างประเทศคุณก็ได้นะ
จ้า
ใช่ค่ะหรือจะเป็นไทยประกันชีวิต Telemedicine บริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์หรือจะเป็นไทยประกันชีวิต
ครับ
Healthcare Solution ครบรอบด้านทุกคำตอบบริการสุขภาพ
ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตโทร1124ครับผม
ขอขอบคุณ Verimate ค่ะ
นี่เลยฮะที่เราใช้อยู่เนี่ยนี่
อ่ะฮะ
ดีจริง
เป็น แมส
Mask
เขากันระดับแบบว่า PM 2.5 ได้
ถูก
ใช
ด้วย
ต้องพอ่ทุกคนตอนนี้กลัวแต่โควิดไงลืมนึกถึง PM ไป
ใช่
ใช่ใช่
และต้องบอกอีกอันหนึ่งนะพี่คือบริษัทเนี้ยเขาใช้วัสดุดีมีทั้งหมด5ชั้นเลยนะแผ่นกรองหมด5ชั้น
ครับ ครับ หาซื้อง่ายครับเพราะสามารถไปซื้อได้ที่แมคโคร
ค่ะ โอ
ร้านมิสเตอร์
้
DIY
ค่ะ
และร้านขายยาทั่วประเทศนะฮะหรือสั่งซื้อได้โดยตรงเลยที่ Line @verimed และ Facebook verimed ครับผมเข้าไปซื้อได้เลยนะ พระเอาน้ำมนต์ ตึดตึดตึด
ค่ะ
ชยันโตนะ
พอโดนน้ำมนต์พระเกิดอะไรขึ้นครับ
กลับมากลางคืนแม่นอนไม่ได้
ป่วยเลย
เฮ้ย
ตกใจ
แม่
ตกใจหมดเลย
ใช่แม่ปะ
น้า
อ๋อน้าโอเค
ตกใจหมดเลย
พอโดนน้ำสาด พอสาดเสร็จปุ๊บคุณแม่กลับมาป่วย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยงงอ้าวทำไมถึงป่วย
เราก็กลับไปหาพ่อปู่ใหม่
ไปหาพ่อปู่แล้วคราวนี้
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า พ่อปู่ถามว่าไปทำอะไรมาเราก็เล่าให้ฟังว่าก็พาแม่ไปถวายสังฆทานไปทำบุญแล้วก็ไปโดนน้ำมนต์พระ แล้วพ่อปู่ก็บอกว่าของที่แกให้อ่ะหรือน้ำ
ห้ามโดนน้ำมนต์
เขาไม่ให้โดนน้ำมนต์พระเพราะว่ามันจะไปลบล้างอะไรของแก
เอาละครับคราวนี้เกิดเลยอ้าวแล้วที่กินน้ำมนต์ไปกูกินอะไรไปเนี่ย
เอาละ
เพราะว่าโดนของดีของพระ
หลุด
กลับทำให้แม่ป่วย
ใช่
เอาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบเอาแล้วแม่ดื่มอะไรไปสับสนเลย
สับสน
คราวนี้กลับมาถึงเรื่องที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องน้ำสืบทอด สิ่งที่เราสงสัยคือ1เกี่ยวกับ น้ำมนต์นี้หรือเปล่าที่ดื่ม2หรือเกี่ยวกับเรื่องของการสืบทอดของคุณ
โอ้ย
ตาคุณยาย
เชื้อสาย
ใช่ไหม
ค่ะ
3ผมเพิ่มให้อีกเรื่องหนึ่ง เราเนี่ย แต่ก่อนไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
ใช่
อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งพอไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้น ป่วย
ใช่อาการมันเริ่มจากบ้านหลังนั้น
แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เราก็เลยตั้ง3ประเด็นนี้ว่าสิ่งที่แม่เป็นคืออะไร
เราไปทำผิดที่ผิดทางหรือเปล่า
เราไปทำที่ทางเปล่าเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเจ้าที่เจ้าทางของที่บ้านหลังนั้นด้วย
ใช่
ใช่
เอาขอหนึ่งเรื่อง
ว่าไงครับ ครับ
เขาแค่รู้สึกได้ถึง หนึ่ง มีคนนึงอ่ะ เหมือนยอมเสียสละตัวเองเพื่ออีกคนนึงหนึ่งเรื่องนะ
มีคนหนึ่งยอมเสียสละอะไรคุณยักหน้าอะไรกันเดี๋ยวว่ากันนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ มีการให้โอกาสซึ่งเคยได้โอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ทำจนมาถึงครั้งที่สองก็ยังไม่ทำและเนี่ยคือครั้งที่สามคือไม่มีแล้วก็คือจะไม่มีครั้งที่สามอีกต่อไป
ที่บอกว่ามีการเสียสละก็คือเหมือนกับว่า
แม่รับขัน
ตอนที่น้ากับแม่ป่วยพร้อมกัน แล้วคือน้าป่วยหนักกว่าแม่
อ๋อ น้าก็ป่วยเพราะแม่เหรอตอนป่วยอ่ะ
ค่ะ
ที่หนักๆอะคือหนักพร้อมๆกันเลยแต่น้าหนักกว่า
น้าหนักกว่า
ครับ
แล้วพอแม่หนูอะหาย
อืม
ก็เลยโทรไปหาทางฝั่งลาวอะให้ญาติดูให้เหมือนกับดูหมอหรือดูอะไรที่ไทยอะค่ะแต่ดูฝั่งโน้น
อืม อืม อืม
เขาบอกว่า ผีปู่ย่าหรือผีไทยอะคือเขาต้องการให้รับเขามาเลี้ยงดูมาดูแล ให้รับขันแล้วน้าจะหาย
อืม
คือที่แรกก็ตกคุยกันว่าจะไม่รับเพราะไม่อยากให้มันสืบทอดต่อกันมาเรื่อย
เพราะพอสืบทอดแล้วคราวนี้เราแล้วถูกไหม
ๆใช่ที่คุณไว้คุยกันไว้คืออยากไม่อยากรับแต่คือแม่ก็สงสารน้องสาวเพราะ
อืม
เห็นทรมานกัน
น้าคือ จะไม่ไหวแล้วอะแม่ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวแม่รับเองรับแทนน้องสาวเอง
อืม อืม
แม่ก็เลยรับแต่ถ้า
พอรับเสร็จน้องสาวหาย
ไม่หายค่ะ
อ้าว
ก็เสีย
โอเคทำไมคุณจะพูดว่าอะไร
มีคนอยู่ข้างหลังคนนึงอ่ะเป็นผู้ชาย
ครับ อือฮึ
เขาบอกเขาลักษณะคล้ายๆเปรตอ่ะแต่เขาบอกว่า ไม่ใช่ซะทีเดียว เหมือนเขาถูกส่งมาให้มาเฝ้าอะค่ะ
เฝ้าใคร
เฝ้าการสืบทอด
เฝ้าการสืบทอด
อืม ใช่นะ
ลักษณะเป็นไงครับดวงวิญญาณนี้ ยืนอยู่นี่
ถอยออกไปหน่อย
นู่น ใหญ่
สูงใหญ่
สูงใหญ่
ใช่ลักษณะเหมือนเปรตแต่ไม่ใช่แต่มีฤทธิ์
สื่อสารได้ไหม
ไม่พูด
ยังไม่พูดนะ มาเฝ้าเรื่องของการสืบทอด ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบ้านที่เป็นต้นเรื่องก่อน ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับไปครับ
บ้านที่เป็นเป้าหมายต่อไป คือบ้านที่คุณแม่เคยเช่าอยู่เป็นเวลาไม่นาน ซึ่งอาการป่วยเริ่มขึ้นหลังจากที่คุณแม่ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ แม้ปัจจุบันจะย้ายออกมาแล้ว อาการป่วยก็ไม่ได้หายไปครับ
ก่อนไปอยู่เราไม่รู้ประวัติแต่หลังจากแม่เราเริ่มป่วยแล้วหาสาเหตุไม่เจอ เราถึงไปหาพ่อปู่ฤาษีแล้วพ่อปู่ฤาษีก็บอกว่าบ้านที่อยู่มันมีศาลเล็กๆด้วยนะอยู่แถวมุมซ้ายของบ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเราเห็นไหมพอดีเขาบอกว่าแม่ ไปทำผิดไปทำอะไรสักอย่างที่เขาไม่ชอบแล้วเราก็เลยกลับจากพ่อปู่ฤาษีก็มาถามคนละแวกนั้นถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามีนะมีศาลแต่ว่าศาลนั้นน่ะหมอทุบไปแล้ว ก็ยังมีซากมีอะไรอยู่แต่แม่ก็จะชอบเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดชอบกวาดชอบเก็บเศษไม้เศษอะไรมาเผาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ไปอยู่บ้านหลังนั้นได้ไม่เกิน7 วันแม่ก็เริ่มมีอาการเลย
ตอนนี้มาถึงบ้านคือเป็นบ้านหลังนี้
ค่ะ
เกลียวกราวมาก
ห้องแรกเลยค่ะ
อ่าฮะ คือ เมื่อก่อนคุณแม่อยู่หลังนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะทางนั้นผมถามคุณเลย
ก็คือถ้าให้ออฟเดาเนาะน่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนธรรมดาแหละสำหรับออฟนะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้เนี้ยไอเห็นแวบหนึ่งก็คือเป็นผู้ชายอายุไม่เยอะมากถูกขังไว้ข้างใน
อ่า อ่าฮะ ถูกขังไว้ข้างใน
ค่ะ
อ่าฮะ
ข้างในบ้านเขา
เอางี้ดีกว่าเราไม่สามารถไปเข้าไปได้ละกันเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีคนอื่นเช่าอยู่แล้วคุณตอบเลยว่าสิ่งที่อยู่ที่เนี่ย กับเหตุการณ์ที่มีการทุบศาลก่อนหน้านี้มีผลเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณแม่เป็นไหม เราสื่อสารกับใครได้ลองตอบมาสิ
ถามว่าเกี่ยวไหมกับอาการป่วยเนาะ ไม่เกี่ยวที่ทำให้ป่วย
ไม่เกี่ยวที่ทำให้ป่วย
แต่แค่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขามีเรื่อง
ผีซ้ำด้ำพลอยหรือว่าฝุ่นพลอยพยักหรือแค่แบบอ๋ออีนี่มาดวงตกผีร้ายใช่ไหมกูเอาซะหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แค่นั้น
พอเห็นว่าเป็นแบบนั้น
ถูก
ก็เลยใส่เลย
อืม
อ่าฮะประกอบกับความโกรธที่มีอยู่ตอนที่ไปรื้อบ้านเขาหรือเปล่า
ก็แน่นอนน่ะ
ก็แน่นอนอ่ะเพราะว่าคุณตาคนที่แอพูดในบ้านอ่ะ
อยู่ไหน
เขาบอกว่าศาลเดิมกูอยู่แถวๆนี้แต่เขาก็ยังยืนอยู่นะ
แถวนี้ อ่าฮะ
เขาก็ยืนอยู่ที่เขานะ
ยืนอยู่ที่เขาอะ แต่ถามว่าเกี่ยวกับแม่ไหมที่เป็นไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม
เกี่ยวไม่เกี่ยว
คุณตาบอกไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวแต่เขาก็โกรธอะแล้ว
แต่การโกรธนี่ของคุณตาไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่
ไม่เกี่ยวกับการป่วยแม่แต่ถามว่าส่งเสริมไหมในเวลาที่อยู่ส่งเสริม
อ่า อ่า อ่าฮะ
เรียกว่าสตาร์ทไหมไม่ได้สตาร์ท
ไม่ใช่เป็นจุดสตาร์ทนะ
ถูกต้อง
แต่จุดบูต
เป็นจุดที่ไปซ้ำเฉยๆเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปแล้วกันนะว่า
ถูกต้อง
ไปหาว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้โอเคไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังปัจจุบันที่อาศัยอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งย้ายจากที่นู่นอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ แล้ว
ประมาณ
มาอยู่ที่นี่กี่วัน
โอ้อยู่นี่น่าจะตั้งแต่ปี
วันที่ 19 พฤษภา
6 63หรือ64แม่
63
63
63 ปี 63 ปีนี้ 65 ประมาณ 2 ปีแล้วเอาจากที่บ้านนู้นก่อนนะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยดูแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นจุดสตาร์ทคุณแม่
ใช่
ถูกไหมแต่ผมถามงี้คำว่าผีซ้ำด้ำพลอยเนี่ย แล้ว เขาตอนนี้ยังกระทำคุณแม่อยู่หรือเปล่า
ไม่เพราะคุณแม่ย้ายที่แล้ว
พอย้ายจบเลยใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่กับคนนั้นนะ
อ่าฮะถ้างั้นผมถามกลับไปถึงเรื่องนี้ ตอนที่ไปหาปู่ฤาษีเหรอ ใช่ไหมแล้วให้น้ำมาดื่มแม่มาอยู่ที่นี่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นแปลว่าตรงกับที่ออฟบอกเมื่อสักครู่นี้เอาง่ายๆเลยว่าพอย้ายออกจากบ้าน อาการ ก็หายไป
ก็จะน่าจะดีขึ้น
ก็น่าจะดีขึ้นทำให้เราสงสัยเรื่องของน้ำและ น้ำดื่มที่ให้คุณแม่มารักษาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยที่ถูกปลุกเสกเป่ามนต์อะไรใดๆต่างๆนานา
เป่ามนต์ใดๆ
มีอะไรหรือเปล่าเพราะดันไปโดนน้ำมนต์ของพระไม่ได้ คราวนี้ผมว่า เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องให้คุณแม่คุณอยากเจอคุณแม่เลยไหม อ่ะคุณแม่อยู่ไหม คุณแม่สอนครับคุณแม่อยู่ไหนเอ่ย คุณเห็นคุณแม่แล้ว คุณเห็นอะไรในตัวคุณแม่
เห็นแววตาอีกดวงหนึ่งอะค่ะที่ซ้อนแม่อยู่
อันนี้จากการเห็นคุณแม่เลยนะมีแววตาอีกดวงหนึ่งซ้อนคุณแม่อยู่ อันนี้ก่อนคุณออฟเห็นอะไร
ใช่
เหมือนมีอีกคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ข้างๆ
ฮะ
ใช่แต่ว่า เหมือนเขาแสดงอะไรให้ออฟเห็นอยู่ว่าเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะพี่เจคือใจนึงก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้อีกใจนึงก็คือแบบอยากทำเพราะให้มันจะจบๆไปอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวพันกับคุณแม่เนี่ยมีสิ่งที่คุณแอร์เห็นหรือเปล่า
คืออะไร
ใช่ค่ะ
คือที่เขามาตามอยู่ด้านนี้ที่เขามาตามทวง
อ๋อที่พี่แอร์บอก
ใช
ในการ
่
ทำภารกิจสักอย่างหนึ่ง
จะต้อง ทำอะไรบางอย่าง
ใช่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ค่ะ
อือฮึ
เป็นผู้ชายที่อยู่ข้างหลังเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะพี่
อ่าฮะเขาหายไปแล้ว
คือเขาเพราะว่าความที่เขาเป็นแบบสูงร่างใหญ่หรือคือเขาแบบ แปลงฤทธิ์ให้เขาดูสูงใหญ่เนี่ยไอ้ก็เลยคิดว่าตอนแรกเพราะไอ้คิดว่าเขาเป็นเปรตหรือเปล่า
ครับ
เพราะมันได้ยินเสียงเปรตด้วยไง แต่ว่าพอกลับไปดูดีๆอ่ะ คือเขาไม่ได้เป็นเสียงเปรตแต่เขามีลักษณะที่คล้ายเปรต
อ่าฮะ
แล้วเขาก็มีฤทธิ์มากกว่าเปรต
ครับผม
เขาก็บอกว่าเขาแบบ เขาเฝ้า
อ่าฮะคราวนี้เรื่องของ ปู่ฤาษี ที่เอาน้ำมนต์มาให้คุณแม่คุณคิดว่าเรื่องนี้ ยังเกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่า
เกี่ยวกินแล้วกินเลย
กินแล้วกินเลย
คือไม่รู้ว่ามนต์ที่เขาเป่ามามันคืออะไรเนาะพี่เจแต่คือพอกินเข้าไปแล้วมันก็เหมือนประมาณว่าเป็นลูกศิษย์เขาแล้วหรือว่าต้องอยู่ภายใต้อานัตอะไรของเขาอะไรประมาณนี้
คือการกลัวน้ำมนต์ไม่ใช่คุณแม่กลัวนะแต่
หมายถึงอาการมันกลับมา
มนต์เนี้ยดันไปกลัวน้ำมนต์
คลาย
ก็เลยทำให้อาการป่วยกลับมา
ถูก
เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปดูข้างในแล้วกันเผื่อจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างนะฮะโอเคคุณแม่ไปด้วยกันนะ
ค่ะ
โอเคไปครับ